แต่กลางคืนบ่อพวกนี้กลางคืนมันจะมันจะ
บ่อลูกเรานี่เราใช้
ใช้เป็นดิน
ใช้เป็นดิน
ครับ
ใช้เป็นดินนะครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยขนาดเนี้ย
ต้นทุนของของพี่นี่กี่บาทต่อต่อต่อ
อันนี้มัน
ต่อบ่อต่อบ่อ
บ่อหนึ่งมันที่ผมซื้อมันอยู่ที่หกร้อยยี่สิบบาทนะ
โดนไปนี่ด้วยนะ
อ่ะอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้เราซื้อมา
อ๋อ
ถ้านั้นด้วยมันมันรู้สึกมันจะเก้าร้อยมั้ง
เก้าร้อย
จะเก้าร้อยแต่ว่าผมผมไม่ใช้ผมใช้วัตถุดิบนี้มาเพราะบ้านเรามีอยู่ใช่ไหม
อ่า
อือฮึ
ใช้บ่อไม่ต้องใช้เป็นบ่อขุดบ่อถ้าคนที่ไม่มีพื้นที่แบบพื้นที่ที่ว่าไม่อำนวยใช้พันนี้
ใช่พันนี้ครับ
ต้นทุน
ครับ
ต้นทุน
หกร้อย
หกร้อยนะครับ
หกร้อยยี่สิบแล้วมันจะ
หก รวมๆแล้วไม้เมยด้วยก็ประมาณอ่ะสักสักเจ็ด
ไม้ไม้เราจะไปคิดเลยที่
อ่าหกร้อย
แต่จะมีบ่อบ่อมีที่ระบายน้ำตรงนี้
บ่อ หกร้อยบาทนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชม
ประมาณหกร้อยที่สั่งไว้เนี่ยหกร้อย
นี่บอกว่าออเดอร์ออกดีมากแล้ว มันดี สักแปดสิบเปอร์เซ็นต์หรือร้อยเปอร์เซ็นต์ เราเราเลี้ยงพันนี้
ตอนเลี้ยงวันนี้อยู่ได้แค่ประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์
หกสิบเปอร์เซ็นต์
หกสิบเปอร์เซ็นต์แต่แต่ถ้าพูดถึงถ้ามันแคบขนาดนี้อยู่ใบเล็กขนาดนี้หกสิบเปอร์เซ็นต์นะถ้ามันให้มันใหญ่ให้ใหญ่ยาวไปอย่างนั้นน่าจะเป็นประมาณสัก
แต่มันก็ โอ้ โหดูตรงนี้ได้บอก
อันเดียวให้มันต่อติดต่อนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้
พามาชมการเลี้ยงปูนานะครับ
ครับ
พี่ชื่ออะไรนะที่ผม
ที่บุญส่งความปูนาครับ
ผมบุญส่งปาล์มปูนานี่นะครับมาดูความรู้ครับมาหาความรู้ดูครับผม สุดยอด
นี่ครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย
แล้วอาหารมันพี่ให้เป็นอะไรครับผม
อาหารมันก็คืออาหารปลาดุกครับ
อาหารปลาดุกอืม
ครับ นี่ฮะอาหารปลาดุก
โตโตนะ
อาหารปลาดุกข้าวสวย
พอสวย
เรา มีอะไรมันกินหมด
ต้นทุนหกร้อย
ปู อ่า
แล้ว พออยู่ได้ไหมครับ
มันพออยู่ได้ไหมผมว่ามันดีเลยแหละครับ
ดีเลยนะครับ
ดีเลยนะฮะดีมากเลยนะครับ
ดีแล้วครับ แล้วพี่เพาะเองใช่ไหม
แต่ ฮะพอเองเลี้ยงเอง
เพาะเพาะ อืมเพาะเองเลี้ยงเอง
แต่จริงแต่จริงผมไปไปเลี้ยงอยู่ที่
อืม
ที่ทุ่งนา
ครับผม
อันนี้จับมาเป็นแปลงสาธิต
ให้มาชมกัน
อือฮึเป็นแปลงสาธิต
ก็ สามารถที่จะเลี้ยงได้กับคนที่ไม่มีพื้นที่นะ
ต่อกัน ครับผม
พื้นที่แบบเนี่ยถ้าทำแบบบ่อ เนี่ยพยางครับมาใบหกร้อยบาท ต้นทุน แล้วปูนามันโลเท่าไหร่ครับผม
ตัวนี้ร้อยยี่สิบนะครับ
ร้อยยี่สิบ กี่ตัวโลของพี่เนี่ย
ถ้าถ้าตัวละถ้าตัวละใหญ่ๆถ้าขนาดเมื่อกี้เนี่ย ตัวใหญ่ประมาณยี่สิบตัวครับ
นี่ครับ ยี่สิบตัวโลนะสุดยอดเลย
แปดสิบแปดถึงยี่สิบตัวโลครับ
อืม
พันกำแพงฮะ
มันกำแพงครับ นี่ก็พามาชม
เป็นตลาดที่นิยม
โอ้สุดยอด นี่มาช้าไปก็จับหมดแล้วนี่ดูนี่ตัวใหญ่นี่โอ้โห
นะตัวนั้น
ดูดิ สุดยอดจริงเลย ต้นทุน แต่ก่อนเราเกิดเรามีคนเขาอยากจะเลี้ยงบ้างเขาต้องขนาดแรกเขาต้องมีอะไรก่อน
ไม่มีให้มีที่อย่างนี้อย่างเดียวกันเลยกระชังก่อนเลยครับต้องเตรียมกระชังก่อน
มีอย่างเดียว แล้วแล้วพันธุ์มันมาติดต่อพี่หรือว่า
อ่าติดต่อเดี๋ยวผมจะแนะนำให้มีติดต่อที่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 เอาเขาเลย
ครับผม
ครับ
ก็เป็นลูกมาใช่ไหม
ถ้าเป็นอย่างนี้มาเลย
อ๋อ
ปั๊บมาส่งมาเลยแล้วก็มากางออกแบบนี้สอดใส่แบบนี้ตั้งหลักสี่เหลี่ยม
อืม
นะฮะวัชพืชก็เอาที่ไหน
แล้วตัวปูอะตัวปูเราจะหาจากไหน
ครูก็สั่งจากฟาร์มที่ฟาร์มผม
อืม
นะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่
อ๋อ
อืม
แล้วผสมพันธุ์ยากไหมครับผม
ผสมพันธุ์มันไม่ยากครับเพราะถึงฤดูมันก็จะผสมพันธุ์กันมันเองนั่นเนี่ยนั่นเนี่ยผสมพันธุ์เองต้องปล่อยไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวมันผสมพันธุ์กันเอง
อืม อ๋อ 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 อ๋อ
เวลาเราตั้ง
ไม่มันไม่กินลูกกินเลือกเหมือนปลาไม่ใช่
ไม่ไม่มี
อ๋อ
เราเวลามันท้องเราก็ออกมาปล่อยไว้
นี่พอพอท้อง
บ่อเลี้ยง
พอมันผสมเสร็จท้องเอามาปล่อยไว้นี่
ปล่อยบ่อนี้บ่อยบ่อยบ่อยอนุบาลบ่อเนี้ย
นี่ อนุบาล
อาจจะไม่เห็นมันเท่าไหร่เท่าไหร่
นี่นี่ครับนี่ดูครับ
นะฮะ
อืมเลี้ยงง่ายๆครับ
แต่คือบ่อ
เศรษฐกิจกำลังมาแรงครับผมสร้างรายได้งามครับผม
ครับ เพราะว่าบ่อบ่อบ่อลูกมันต้องมีดินด้วย
อืมมีดิน
ดินและวัชพืช
คือเอาดินเอาดินโคลนรองพื้นไว้อ่า
ใช่ไหม ดินเราอะไรมีเอารองพื้นไว้
สุดยอดจริงๆเลย นี่ครับ
นิดหน่อยไม่ต้องเยอะ
อืม
เพื่อให้เขาเป็นลอกคราบเพราะให้เขาลอกคราบฝังตัวดินไม่ไม่ให้ไม่ให้เจอกันกัดทะกินกันเอง
สมมุติจากระยะเวลาที่เรา ฟักไข่ ฟักไข่มาเป็นตัวอ่อนกี่เดือนเราถึงเก็บผลผลิต
อ่า
<laughs> เราถึงจะขายได้
สี่เดือนสี่เดือนสี่เดือนเป็นปูดองนะครับ
สี่เดือน สี่เดือนเป็นปูดอง
ครับเจ็ดเดือนถึงแปดเดือนเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
เจ็ดเดือนถึงแปดเดือนเป็นพ่อพันธุ์พันธุ์คู่ละเท่าไหร่
ตอนนี้ตามฤดูกาลตามฤดูกาลตอนนี้ผู้รับตอนนี้นะฮะแปดสิบบาทครับถ้าเกิดถ้า
พี่ขายคู่อะไร ฮะ คู่ละแปดสิบบาทนะครับ
ถ้าเป็นฤดูฝนก็อยู่ที่ หกสิบบาทครับ
หกสิบบาทนะครับโอ้โห
ครับผม
พี่บุญส่งนะครับนครนายกครับ เจ้าของฟาร์มปูนานะครับพามาชมกัน เป็นความรู้ดีๆแบ่งปันกันครับผม ก็ ก็เป็นไอเดียที่ดีสุดยอดครับเป็นดีมากเลยครับผม สุดยอด นี่ นี่ครับเห็ดอะไรด้วยไม่รู้โอ้โห เห็ดเห็ดคอน
เห็นนั้นกินไม่ได้นะครับ
นี่เห็ดคอน สุดยอดนี่
ขึ้นอยู่
สนใจ
ขึ้นอยู่กับต้นอะไรต้นอะไร เก็บไปหมดนะฮะเพิ่งเก็บส่งลูกค้าไป
ก็
ตอนนี้กำลัง
สุดยอดครับก็ภาพฝากกันเลี้ยงง่ายๆมาได้ครับบ้าน มาทางขุนด่านปราการชลนะครับ
เขื่อนขุนด่านปราการชล
มันมันสถานมันเรียกซอยไหนครับผม
อ่าเส้นเส้นเส้นวัดอุดม
ซอย เส้นวัดอุดมนะครับ
วัดอุดมฮะ
วัดอุดมนะครับ
อ่ามันวิ่งได้สองเส้นเส้นสาริกา
ก็จะมีรูปพี่ยืนรออยู่ข้างหน้าเลยครับฟาร์มเจ้าของฟาร์มปูนาครับพี่บุญส่งนะครับโอเคครับเจอกันใหม่ครับผม